นี่โมกับสีนวลมานี่หน่อย ทำไมหรอ ไปเปลี่ยนชุดที่มันสวยกว่านี้สิ โอเค เปลี่ยนชุดดีกว่า นี่ไงอยู่ตรงนี้ ชึบ โอเค ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอาห้องนี้นี่แหละ อ๋อ ชุดนี้สวยมากเลยนะเนี่ย เมื่อเราไปปวดเพื่อนที่โรงเรียนแล้ว มาแล้ว โอ้ชุดสวยมากๆเลย ตบมือ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป เพื่อนที่โรงเรียนดูนะ เพราะว่าเธอสองคนอ่ะเป็นดาวโรงเรียนแล้วก็สวยที่สุดด้วย โอเค ไปได้แล้ว ว้าวชุดสวยมากเลยอ่ะ นี่ทำอะไรกันอ่ะ หลบหน่อย เฮ้ยทำไมชุดมันสวยจังอ่ะ ไปดีกว่า ก็คนมันสวยอ่ะนะ มันสวยทำอะไรก็เด่น